Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil และคุณสัตย์สินิพามากที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel ครับ ในคลิปนี้บอกได้เลยว่าของ Vanguard Zero ตัดมาทุกคลิปนะครับ ตัดหน้าทุกคลิปมาเลย เนื่องจากว่าโอเค ในรอบที่ clan event ออกหลังๆ อาจจะมี G Special Deck ออกด้วยนะครับ แล้วเราก็ทำกันอย่างทุกคลิป จะไม่ทำก็ดูแปลกๆ โอเค G Special Deck คืออะไร ถ้าน้องๆมาเล่นใหม่ น้องๆจะได้เหรียญสีแดงๆงี้ ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ เรามาแลกนะครับหนึ่ง deck แล้วก็มาเล่นได้ เราเลยทำเป็นคลิปขึ้นมา หรือถ้าใครมีตังพอเปย์ได้ deck ละ สองพันเจ็ดสิบห้า บาทครับนะก็รอบนี้ที่มากับ clan event คือของ clan megacolony ครับ เรามาดูถึงความคุ้มค่านะครับใน การจะแลกหรือจะซื้อมันดีกว่านะโอเค เปิดขึ้นมาครับ ตัวเริ่มอันนี้มันต้องไปไปแลกอยู่แล้วแหละนะครับ โดยปกติอ่ะ มาดูกันก่อน ว่าให้อะไรกันมาบ้างนะครับ หลักๆจะเป็น main deck อย่างมองเร็วๆ จะเป็น deck ของ สาย Machining นะครับ หรือ Dark Device มี พี จี Dark Device มานะครับ ซึ่ง พี จี ยังไงก็ต้องเปลี่ยน พี จี ใหม่ดีกว่า พี จี นี้มันบอกว่าโจมตีอ่าเมื่อ unit โจมตี hit vanguard อ่า soul blast หนึ่งเอามันกลับขึ้นมือได้นะครับ ก็คือเอาตัวมันไปตีมันเฉยๆอ่ะแต่ว่ามีตัวที่เก่งก็คือตัวนี้นะครับ ตัว อ่าตัวดำนี่นะครับ มัน มันหงาย dam ได้เออเรียกงี้แล้วกันมันหงาย dam ได้มันจัดการเรื่อง resist ของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยมันล้อล้อรีอ่าล้ออินเตอร์ไอ้เขาไทยไม่ resist intercept ล้อ intercept ของฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างเก่งให้มาสี่ทิ้งไตสี่ตัวเข้า soul หนึ่งโอ้ดีกว่าการ์ดจริงอีกการ์ดจริงตอน Mega มันรีมันไม่ให้ตัวนี้มาด้วยนะครับ เกรดสองไม่แย่นะเกรดสองให้ตัว อ่าเกรดสองที่เล่นกับตัวของ Dark Face มานะครับ แล้วก็จะมีตัวของในส่วนของ Abyss Diver ตัวนี้ก็จริงๆ ไม่ได้ใส่เต็มขนาดนี้แต่เขาก็ให้มาถึงสี่เลย ผีเสื้ออีกสี่ครับ ผีเสื้อจริงๆ มันเป็นของ Machining แต่เล่นกับอะไรก็ได้ แล้วก็จะมีปู มันเหมือนปูนะ ขอเรียกว่าปูแล้วกัน Water Water Grank นะครับสองใบนะ ซึ่ง เจ้าตัวนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่า แอบใช้ยากตีฮิตเขาสองจั่วเพราะมันใช้ dam เยอะอยู่แล้วนะครับ ตัว deck มัน ทีนี้ มาถึงในโซนของเกรดสามเนี่ยก็จะมี Dark Face ร่างแรกครับให้สี่ แล้วก็ ตัวของ ฮิวนะครับ จะให้มาเป็นเกรดสามที่เล่นกับ Dark Face นะครับ แล้วก็จะมีของ Machining สามใบอ่าอ่าตัว War Six นะตัวห้าม van ลุกคีฐานสองใบครับ ทีนี้ ความน่าสนใจของชุดนี้จริงๆ คือตรงนี้ ตัวของ Mutant Deity Dark Face ตาไต Dark Face นั่นแหละเอาง่ายๆ ตัว จี อาร์ ถามว่าทำไมพี่ถึงบอกว่าน่าสนใจ เพราะว่าอยากให้อ่านตรงนี้ครับ มันมีเทคในช่อง Vanguard Dark Device อ่า once per turn counter blast หนึ่ง หงายอะไรก็ได้ใน G Zone และตามจำนวนตัวมันเองที่หงายหน้าอยู่ใน G Zone นะครับมันจะบวก ห้าพัน ให้ rear guard เราแล้วก็มันจะอ่า rear guard ทั้งหมดของเรานะครับจะได้รับผล ability effect นี้ก็คือฝั่งตรงข้ามสูญเสีย intercept อขออภัย rear guard ทั้งหมด ของฝั่งตรงข้ามจะได้สูญเสียเทคนี้จน turn ฝั่งตรงข้ามเลยก็คือ อ่าไม่จะถูก lost intercept และไม่สามารถ อ่าเป็นผลเป็นเขาเรียกว่าเป็นค่า cost ของ effect card ได้ถามว่าทำไมมันถึงดีล่ะเพราะว่า เวลาเอาเข้าไปเล่นน่ะ intercept มันมีผลในการป้องกันเยอะถ้าเราไปเลาะเขาได้สัก turn สอง turn แต่มันบอกว่าตามจำนวนอันนี้มันซึ่งมันทำให้มันเป็นสารตั้งต้นสองใบที่เราสามารถ craft เพิ่มได้ สองใบแต่เราก็ craft เพิ่มเป็นสามได้นะครับหรือจะไปแลกเพิ่มก็ได้ในอีเวนต์นี้ซึ่งมันเป็นตัวที่ไม่ได้แย่เลยแต่ต้องยอมรับนะ จี อาร์ ตัวใหม่ทำให้ deck เล่นง่ายจริงแต่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ มีติด deck ไว้ไม่เสียหายในกรณีบางกรณีที่เราเล่นและมือเราแย่มากๆแล้วแบบมี van ตัวเดียวอย่างเงี้ยเราล้อล้อ intercept เขาได้อย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างดีแล้วก็ห้ามตัว van ลุกครับไอตัว Stump Beetle ค่อนข้างดีเลยนะครับคู่หนึ่ง van zero ตี hit กันได้อยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้ซีเรียสที่จะใส่ไว้นะตัวนี้อ่าเอาจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่ รู้สึกเฉยๆเพราะว่ามันมีลงมาเทคเขาสองทิ้งมือหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ normal call ลงช่อง rear guard ได้ก็คือเอาไว้เล่นกับ clan ที่ลงจากมืออย่างเดียวอ่ะเออเรา paralyze ให้หมดแล้วก็ลงจากมืออันนี้ถือว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ผึ้งสองตัวผึ้งไม่ได้แย่ครับผึ้งโอเคติด deck ไว้ได้ตัวอ่าตีฮิตแช่หน้าแช่หลังอย่างละตัวตัวนี้ก็ไม่ได้แย่เช่นกันแล้วก็ภาครวมของ deck นี้ถือว่าถ้าใครแลกมามาต่อกับสายอ่าเกลโดล่าถือว่าดีเลยนะไม่ได้แย่เลยเพราะว่า โดยภาครวมเนี่ย มันเล่นคู่กันได้และ Dark Face จริงๆอาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ครับอาจจะได้ต้องเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วข้างล่างก็เป็น trigger เป็น heal เป็นอะไรอย่างนี้แทนไม่แย่เลยใครอยากเล่น Megacolony ถือว่าแลกได้คุ้มเลยถ้าเพิ่งมาเล่นนะและเหรียญเรายังอยู่นะครับหรือใครจะซื้อตรงนี้เป็นสารตั้งต้นให้ตัว deck ก็ได้เพราะว่าจริงๆโครง deck เนี่ยหลายๆใบยังใช้อยู่นะครับหลายๆใบยังใช้อยู่ยิ่งตรง stride เนี่ยล็อต stride ค่อนข้างจะให้มาดีพอสมควรเลยในระดับหนึ่งแล้วก็มาเติมได้จริงๆ Mega ของมันไม่เยอะแหละก็เลยต้องบอกว่าพอล็อตมันดีมันก็จะดีไปเลยนะครับประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็อย่างเช่นเคยครับขอบคุณมากที่ติดตามและชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราผมเพียงเดือนสามสิบห้าบาทสามารถสมัครเป็นแถม member ได้ฝากแฟนเพจได้ด้วยนะครับ VFT By TRAP Channel สุดท้ายนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปของเราสามารถอ่า donate ผ่าน Special Thanks ของเราได้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ